สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโต๊ะพังนะครับชี้ตัวดีตัวเด็ดนะครับวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะ วันนี้นะครับก็มาพบกันอีกครั้งนะกับรายการONE169นะครับประจำวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ในรายการวันนั้นนะก็จะมีทั้งหมด 12 คู่ นะครับ คู่เอกนำรายการก็จะเป็นอนาโตลี มาลีคินนะครับพบกับอูมาคานนะคู่รองนะ2คู่นะครับจะมีรถถังจิตเมืองนนท์พบกับจาคอบสมิธนะแล้วก็แจ็คกี้บุตตันนะครับจะพบกับอนิสาแม็กเซน นะครับ3คู่นี้จะเป็นคู่ชิงนะครับคู่ชิงแชมป์โลกนะ เดี๋ยว เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับในคู่อนาโตลีมาลีคินนะจะพบกับอูมาคานนะครับคู่นี้จะเป็นคู่ชิงแชมป์โลก MMA นะ รุ่น เฮฟวีเวท นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนักมวยกันเลยนะครับ อูมาคานนะอูมาคานหรือทางด้านลุงลุงนะน้ำหนักขออภัย 260.59 ปอนด์นะครับหรือ 118 กิโลกรัมนะครับสูง 6 ฟุตหรือ184 เซนนะชาวเซเนกัลอายุ 32 ปีนะครับซ้อมอยู่ที่ Black Panther Sport นะครับกับ Triple MMA นะ ทางด้านอูมาคานเนี่ยเข้ามาชกในรายการวันเนี่ยทั้งหมด 7 ไฟต์นะครับชนะ 6 นะแพ้ 1 นะครับก็เป็นการชนะน็อก 1 ครั้งนะครับ TKO 3 ครั้งแล้วก็ชนะคะแนน 2 ครั้งนะครับส่วนการแพ้เนี่ยเป็นการแพ้ TKO 1 ครั้งนะครับอัตราการปิดเกมเนี่ยก็ทั้งหมด 67% นะครับการปิดเกมทั้งหมด 4 ครั้งจาก 6 ครั้งนะครับ3 ไฟต์หลังสุดนะ3ไฟต์หลังสุดของทางด้านอูมาคานนะครับก็ ชนะ จาซูเมียซามูคาเมดอฟนะครับโอ้ชื่ออ่านยากมากนะแล้วก็มาชนะมาคัสอันเมดานะไฟล่าสุดนี่ก็ชนะน็อกยกแรกทางด้านบูเชอร์ แคปชับนะครับ เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนะสำหรับไฟล่าสุดนะครับ ทางด้านอูมาคานนะอูมาคานเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำนะครับชาวเซเนกัล ต้องบอกว่าเป็นแชมเปี้ยน นะเป็นแชมเปี้ยนมวยปล้ำของชาวเซเนกัลนะครับมีสถิติ ในประเทศตัวเองนะ16 ไฟต์ไม่แพ้ใครเลย นะครับจนเขาได้มา เข้าสู่รายการวันนะครับแล้วก็มาแจ้งเกิดโดยการ ชนะ อาเลน เอ็นกาลานีนะครับซึ่งเคยเป็น แชมป์คิกบ็อกซิ่ง4สมัย นะครับ ในรุ่นเฮฟวีเวทนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็โชว์ฟอร์มมาได้ดีตลอดนะครับมีไฟท์ที่เขา พ่าย TKO ยกที่2นะครับ ก็ไฟท์นั้นก็จะเป็นไฟท์ที่พ่ายให้กับคิริล กิเชนโกนะครับ ไฟท์นั้นเนี่ยผมก็มองว่าทางด้าน มันเป็นการ แพ้แบบว่าคือทาง ลุงลุงเนี่ย ผมมองว่าวันนั้นเนี่ยเขาตั้งใจจะ คือเหมือนจะฟ้องกรรมการอ่ะจะเอาชนะฟาวนะครับก็เลยนอนทิ้งตัวลงไปสรุปวันนั้นกรรมการให้แพ้ TKO ไปเลย นะครับ ทางด้านลุงลุงเนี่ยเป็นนักมวยที่แข็งแรงนะครับ มีความเป็นมวยพอสมควรนะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเขามาฝึกมวยไทยนะครับคิกบ็อกซิ่งนะก่อนหน้านี้เขาก็เป็นนักมวยปล้ำนะครับฉะนั้นเขาจุดแข็งของเขาเนี่ยคือ เขา ต่อสู้ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับเพราะเขาเป็นนักมวยปล้ำมาก่อนนะไฟท์ ก่อนที่จะเจอกับบูเชอร์เนี่ย เจอกับมาคัสอเมด้าเนี่ยอเมด้าเนี่ยก็ใหญ่กว่านะครับสูงใหญ่กว่าแล้วก็เขาเป็นนักปล้ำจับล็อกเนี่ยของ บราซิลด้วยนะ ทางด้าน ลุงลุงเนี่ยก็ยังเอาชนะมาได้ นะครับ วันนี้เนี่ยลุงลุงนะต้องมาพบกับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็น มนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในวัน นะครับเป็นแชมป์3รุ่นนะ MMA 3รุ่น เป็นมนุษย์คนเดียวนะครับที่ทำได้นะณเวลานี้นะครับอนาโตลีมาลีคิน นะครับอนาโตลีมาลีคินนะ น้ำหนัก 204.59 ปอนด์นะครับหรือ 92.8 กิโลกรัมนะส่วนสูง5ฟุต10 นิ้ว180 เซนนะเป็นชาวรัสเซีย อายุ36 ปีนะครับซ้อมอยู่ที่ Golden Team นะ ปัจจุบันเนี่ยเขามีค่ายเป็นของตัวเองนะครับ ทางด้าน มาลีคินเนี่ยชกในรายการวันมาทั้งหมด6ไฟต์นะครับเป็นการชนะ ทั้งหมด6ไฟต์และชนะน็อกทั้งหมดนะครับเป็นชนะน็อก3นะ TKO 3นะครับอัตราปิดเกมเนี่ย 100% นะ อัตราปิดเกม6จาก6นะครับ 100% นะครับ3ไฟต์หลังสุดนะครับ เป็นการชนะน็อกยกแรกเลยนะครับเลเนียนเดลิเดอร์นะครับ แล้วก็มาชนะอาจารย์บุลล่านะ ไฟต์นี้เนี่ยเป็นไฟต์ที่เขาได้แชมป์นะครับรุ่นเฮฟวีเวทนะตอนแรกเขาเป็นแชมป์เฉพาะกาลนะครับส่วนอาจารย์บุลล่าเนี่ยเป็นแชมป์โลกตัวจริงนะ ส่วนไฟต์ล่าสุดนะครับก็เป็นไฟต์ที่เขาสร้างประวัติศาสตร์นะชนะ ทางด้าน คู่ปรับเก่า ไลเนียเดลิเดอร์นะครับอันนี้เป็นไฟต์ที่เขาได้แชมป์นะ เป็น ไฟต์ที่เขาได้แชมป์รุ่น มิดเดิลเวท นะครับซึ่งทำให้เขาเป็นมนุษย์คนแรกนะที่คว้าแชมป์โลก3รุ่นนะครับของ MMA นะ ทางด้านอนาโตลีเนี่ยต้องบอกว่าโหเป็นนักมวยที่ ครบเครื่องนะครับ เขาเป็นนักมวยที่สร้างประวัติศาสตร์นะให้วงการมวยในวันเลยนะครับคือเขาชกมาทั้งหมด6ไฟต์นะครับชนะรวด นะเป็นแชมป์3รุ่นนะครับแล้วการชนะ6ไฟต์ของเขาเป็นการชนะน็อกทั้งหมดนะครับไม่มีการชนะครบยกเลย นะ เป็นนักมวยที่ เมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นนักมวยปล้ำมาก่อนเช่นเดียวกันนะแล้วก็มา เปลี่ยนทิศทางนะครับมาเข้าสู่วงการ MMA นะแล้วก็ ทำผลงานได้ยอดเยี่ยม นะครับ คือทางด้านอนาโตลีเนี่ยต้องบอกว่า น้ำหนักจริงๆเนี่ยเขา อยู่ประมาณ90กว่ากิโลเอง นะครับ90กว่ากิโลเองแต่เขาสามารถยืดหยุ่นโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์ลูกโป่งก็ได้มั้ง3รุ่นนะครับ จาก104นะครับถึง100 ขออภัย204นะจนถึง265เนี่ย โอ้โหมันไกลกันมากนะเขาสามารถลดและเพิ่มน้ำหนักได้นะครับโดยที่ยังฟิตเหมือนเดิมนะต้องบอกว่าเป็นนักชกที่เรียกว่ายอดมนุษย์จริงๆนะครับสำหรับทางด้านอนาโตลีมาลีคินนะ เรามาเทียบสถิติของทั้งสองคนนะครับเทียบดู หลายๆอย่างนะ ทางด้าน อูมาคานในวันนี้ต้องมาเจอกับอนาโตลีต้องบอกว่าเลทเปิดมาวันนี้ อนาโตลีเปิดลึกเลยทีเดียวนะครับ 0.1 นะก็1ต่อ10นะต้องบอกว่า ราคาเลทแบบนี้นี่เพราะอะไรนะเพราะว่า1นะครับ นักชกที่เคยชนะอูมาคานมานะครับเขาเคยแพ้ให้กับมาลีคิน นะครับ2คือมาลีคินเนี่ยเป็นแชมป์โลกที่เรียกว่าไม่เคยแพ้แล้วก็ไม่เคยชนะคะแนนด้วย นะครับ ส่วนอูมาคานเนี่ยเขาเพิ่งมาทีหลัง นะฉะนั้น เลทเนี่ยก็ย่อมเปิดไปทางมาลีคินอยู่แล้ว นะครับ วันนี้เนี่ยผมมองว่า เลทเปิดมาแบบนี้นะครับมันค่อนข้างสูงมากเลยนะ เปิดเหมือนอูมาคานไม่มีมือไม่มีตีนเลยนะครับฉะนั้น วันนี้ผมมองว่าเลทแบบนี้นะ ตามทัศนคติฟันธงของผมนะครับผมก็ยังมั่นใจใน อนาโตลีมาลีคินอยู่ นะเพราะด้วยสไตล์การชกของเขาเนี่ยโอ้โหแคล่วคล่องว่องไวหมัดคมนะได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับ จุด โดยส่วนตัวนะจุดด้อยของเขาเนี่ยผมมองมีอย่างเดียวคือเขาตัวค่อนข้างที่จะเล็ก นะแต่ไม่ได้ถึงกับว่าเล็กจิ๋วนะก็คือตัวค่อนข้างที่จะเล็กกว่าคู่ต่อสู้นะครับส่วนทางด้านอูมาคานเนี่ยจุดแข็งของเขาเลยคือความแข็งแรงมากนะครับ สู้ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนเช่นเดียวกันนะเพราะว่าหลังๆเนี่ยเขาเสริมคิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยเข้ามาออกหมัดได้ค่อนข้างดีนะครับมีความหนักแรงอึดถึกทนนะแต่ข้อเสียของเขาคือช้านะครับแล้วก็เวลาโดนหนักๆแรงๆเนี่ยมีอาการพอสมควรนะครับวันนี้ทัศนคติเนี่ยผมออกชอบไปทางอนาโตลีมาลีคินแน่นอนอยู่แล้วนะปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกับรถถังจิตเมืองนนท์นั่นแหละนะครับแต่ว่าวันนี้ด้วย rate ที่ค่อนข้างสูงแบบนี้นะครับผมมองว่า ถ้า เรา ลุ้นเชียร์มวยรองเนี่ยผมมองว่าน่าจะสนุกกว่านะคู่นี้ตอบไม่ได้นะครับว่าจะน็อกนับหรือเปล่ามีสิทธิ์น็อกนับสูงนะครับ อาจจะเป็นทางด้านอนาโตลีน็อกนับด้วยซ้ำนะแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่า rate มันสูงมากนะส่วนแล้วก็ทางด้าน รูปร่างนะของ ลุงเนี่ย อูมาคานเนี่ย ดูจะใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะนะครับด้วยน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักจริงๆของอนาโตลีมาลีคินเนี่ย92 93 94ไม่เกินนี้ครับณเวลานี้นะเพราะว่าเขาชก รุ่นมิดเดิลเวทมานะแต่เดิมทีเนี่ยเขาชก ไลท์เฮฟวีเวทนะไลท์เฮฟวีเวทเนี่ยน้ำหนักมันก็อยู่ประมาณ220นะครับส่วนทางด้านอูมาคานเนี่ยเขามาเฮฟวีเวทโดยตรงนะ260มาเลยนะครับแล้วน้ำหนักเขาเต็มเปี้ยนะฉะนั้นรูปร่างความหนาเนี่ยและ โดยเนื้อตัวที่ผมเห็นนะครับเขาไม่ได้มีไขมันอะไรมากมายนะเป็นกล้ามล้วนๆนะครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าเขาแก้เกมมาดีๆนะ วันนี้ความใหญ่เนี่ย มันจะมีปัญหาสำหรับมาลีคินหรือเปล่านะครับฉะนั้นวันนี้ทัศนคตินะผมก็ออกไปที่อนาโตลีมาลีคินเนี่ยแหละนะแต่ว่าส่วนตัวผมก็แอบลุ้นแอบเชียร์ไปทางอูมาคานนะครับสำหรับวันนี้นะ ทัศนคติวันนี้สำหรับคู่ มาลีคินกับอูมาคานเนี่ยผมก็ออกชอบ มาลีคินนะแต่เชียร์อูมาคานนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะก็วันหน้าถ้ามีคู่มวยดีๆคลิปดีๆสกู๊ปดีๆนะครับก็จะเอามานำเสนอกันนะสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดฝาก ก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ